อืมนี่เป็นฝูงเลย ยังใหญ่ อยู่กบยางตูดกระดกครับผมครับตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับ อยู่อยู่ชีโดน โอ้ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่มอนโตโกด้าม อี วี เอ นะครับตัวใหม่นะครับ
นี่แหละพี่ แจ๋วแล้ว แตะแล้วล่ะ เวลาซิ่ง
ลบ เดียวไม่ชัก Go! สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กลางเขื่อนแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพาน้องชีสมา
ครับ สวัสดีครับ
ตีชะโดกระสูบปลาช่อน เอาเอาปลาอะไรก็ได้ตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเชือดใครนะ โอเคไปลุย อืมนี่เป็นฝูงเลย โอ้ย อยู่วะ อยู่อยู่ลืมเบรกลืมเบรกลืมเบรก
โคตรหล่อ
ลืมเบรก อืมเบรกรูด มอเตอร์ไกด์นี่เข้ามอเตอร์ไกด์ ติดหินด้วยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เรียบร้อยมันตะโกคันมันตะโกจิบสามสี่ตัว
โอ้ยสียังสวย
เออสีสวย พาจิบแล้วนี่สีสวยจิบสามสี่ตัวเรียบร้อยนะคันมันตะโกครับสิบยี่สิบด้าม อี วี เอ เรียบร้อย อืม <laughs> ไม่ขึ้นฝั่ง อุ้ยกัดไปโดน อืม ไล่เหรอ ไม่ไล่แล้ว อืม ไม่ขนาดไม่ขึ้นฝั่งเนี่ย ปั๊บ
เข้าไปกอเดิมแล้วพี่ อยู่ตอนนั้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่เขาสวยด้วย
เออ โอ้ยใหญ่ยังใหญ่เฮียอยู่หลุดวะ ยังใหญ่ อยู่ อยู่ไว้อยู่ไว้ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ติดติดหมิ่นด้วย กบยางตูดกระดก เฮียยังใหญ่อย่าดิ้นหลุดอย่าดิ้นอย่าดิ้น ไปไปแล้วโอ้ยยังอยู่เฮ้ย โอ้ยตัวนี้ ตัวนี้มีโลหกโลเจ็ดเอาโคตรใหญ่โอ้โห ไม่เว้ยโลโลหนึ่งโลสองเว้ยตัวนี้เว้ยใหญ่อยู่เว้ยโหกบยางตูดกระดกครับผม คันมันตะโก อี วี เอ อีกแล้วนะตัวใหม่ครับ กบยางตัวใหม่ครับกบยางรุ่นใหม่กบยางจากค่าย fishingNC
สองโลสองโลสาม
ใช่ประมาณนั้นโอ้โห
ทะลุโลครึ่ง
ใหญ่มาก ยอดนี่ครับกบยาง ตูดกระดกสองใบหลิวนะครับฝากไว้ด้วยกระดกตูดวัดนี่ครับตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับเริ่มหยุดแล้วแหละ อืม ชิ้นหลับ <laughs> หลับยาวเลย ครับฟ้าเริ่มโปร่งแล้ว ฟ้าเริ่มโปร่งแล้วรอฟ้าหยุดร้องก่อนฝน เบาลงกว่านี้หน่อยค่อยลุยต่อ อยู่ในกระต๊อบ โอ้ ตกได้ตกดีมาอย่างกับพายุเลยครับไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ไม่กล้าไม่กล้าหยิบขึ้นมา เดี๋ยวไปลุยต่อ นะครับตอนนี้ฝน เริ่มซาซาแล้วบรรยากาศดีเลยแหละทีนี้ รับรองว่าปลากัดดีแน่นอนไป เดี๋ยวเตรียมของเตรียมตัวครับฝนซาก็ลุยต่อ หลังจากที่ฝนหยุดแล้วนะครับตอนนี้ก็ลุยต่อ ฟ้าโปร่งแล้ว <laughs> โปร่งยาวๆนะไม่ต้องมาแล้วนะ <laughs> เสียเวลาตกปลามากเลย ไปลุยยำมันยังไม่เอาใช่ไหม ไซโล กัดก็บติด เฮ้ยอยู่อยู่ชี้โดนไอโด ไก่ด้วย งอ มาแล้วเว้ย เออ มาแล้วเว้ยจังรับแล้วเว้ยหลังจากที่ชาร์จพลัง ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาชิดจะชิดโดนแล้ว โอ้โห
โดนจนได้
ชิวน้ำเป็นไงสะใจ
ปัจใจเลย
เออ
จังๆเลยเมื่อกี้
จังๆเลย อ่า
ครับ
มาแล้วชะโดฝนตก พักกันตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามจับจับโอเคตีต่อครับผม เห็นน้ำวนนะ โดนหรือว่าหันไปเอ้ยโดนจริงเว้ย ก่อนเนียนๆนะ เออ เดี๋ยวอะ ออกมาดูดแบบ <laughs> เต็มปากเต็มคำมีอีกหลายตัวตีขึ้นผักแล้วก็กอลงมานึกว่าโดนไซส์ใหญ่ สองสามโลแล้วเมื่อกี้เห็นน้ำ
ใช่ ผมนึกว่า
<laughs>
โดนแล้วไม่ทันได้มองเลย
เออ ไม่ไม่ได้มองเลยมั้ย
ใช่หันไปมองหันมาแล้วปั๊บ
<laughs>
หย่อนวัดสวนเลยอยู่
เออ ต้องงั้น เออ โดนเฮ้ยชี้เลยเร็วไปเร็วไปเร็วไป เออตัวใหญ่ตัวใหญ่ เร็วไปเร็วไป ลงเลย เออตีขึ้นได้ แจ่มเลย ไปปะไปปะ เฮ้ยแม่งตามดูด ขาขาดเยอะ
เฮ้ยล็อกขากูไปอีกแล้ว
<laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โห เออตีแม่งทั้งนั้นนะ เฮ้ย อุตส่าห์ตามดูดไปแล้วนะต้องส่งขนาดไหนใช่ไหม เออ
เหยื่อก็ตัวเล็กนิดเดียว
เออ อะไรวะ
ว่าพี่ว่าผมโดนกัดกินหลายอย่าง
อะไร ไม่หางไม่ไหว อะไรติดแมนฟอร์เฉย อืม อืม ดูดู ดูอยู่ครับมันตะโกมันตะโกโหชิบหาย เออโอ้ย โอ้ยตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าชาวบ้านเลย ใหญ่กว่าชาวบ้านเลย ตัวนี้มีสอง โอ้โหไม่สองแล้วสาม ชีสชีสไปไปสองแล้วสาม
ป้องไอ้ป้อง
ไอ้ป้องไอ้ป้อง โอ้ย
โอ้ยต้องตัวแบบนี้
ก็ต้องอย่างนี้ แท็กแท็กแท็ก คันมอนตโกครับโอ้โห ฟ้าหลังฝน มันต้องอย่างนี้ ไม่เจอนานเลยนะ มันกัดโหดตัวนี้ นึกว่าเล็กอีกเปล่าเวลาพอมันกดนี่โอ้โห ไม่เล็กนะครับน่าจะมีเกือบสามได้โอ้ตัวนี้ trophy เลย trophy วันนี้เลย ตามหามานานครับไซส์แบบนี้ชะโดป่า โอ้โห ไซส์นี้ น่าจะมีเกือบเกือบสามนะครับน่าจะประมาณนี้ ให้มันเป็น trophy ของผมเลยนะวันนี้ <laughs> โอ้โหเกมมันยังไม่จบนะเดี๋ยวต่อนะมาพาน้องชีสมาตกแบบนี้
ตอนถึง
โอ้โห สุดกับคันมอนโตโกด้าม อี บี นะครับตัวใหม่นะครับ weight สิบยี่สิบท่อนเดียวนะครับหกฟุตห้านะฝากเขาจะเด้งๆแบบนี้วัดปลาปังๆแบบนี้หล่อๆเลยโอเคเดี๋ยวเก็บภาพหน่อยครับผม กัดระเบิดระเบ้ออะไรนะ ฟ้าหลังฝน จิบจิบจิบ มีบ้วนน้ำมีบ้วนน้ำ นี่บ้วนน้ำอยู่นี่ เป็นไงอุ้ยหลุดได้ไงวะใหญ่อีกต่างหาก <laughs> หลุดได้ไงวะ เออมันบ้วนน้ำก็อย่างว่ามันบ้วนน้ำ โอ้ยใหญ่อีกต่างหาก โอ้เสียดายอ่ะ วัดไม่แรงพอเงี้ย ว่าแล้วมันบ้วนน้ำรอ เฮ้ยแต่มันเป็นโทนไง มันใหญ่ สายตึงอยู่เงี้ยวัดรู้รู้เลยว่าตึงอ่ะ นี่ครับผลประกอบการวันนี้ ช่อนดันโล นี่ไซส์สามนะเนี่ยชะโดชะสามดู ดูช่อนดิ ไล่เลี่ยกับชะโดไซส์โลกว่า <laughs> สุดยอดครับวันนี้เป็นไง
เดี๋ยวครับ
ยอดครับมันไหม
สนุกครับ มัน
เออ
ติดใจ
เออติดใจไว้เจอกันทริปหน้านะเดี๋ยวเราก็กลับแล้วนะครับคันมอนโตโกนะครับฝากกันไปด้วยนะครับกับทริปนี้ทริป แก้เซียนเจ้าเด็กชายชีตเด็กชายชีตนะครับนะโอเคเดี๋ยว มืดแล้วครับตอนนี้ นะหกโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับก็ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะ พาน้องชีตมาก็มันแล้วนะครับนะถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้เดี๋ยวจะหาคนมาร่วมแก๊งร่วมทริปอีกนะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับกับ ชะโดใหญ่ๆอย่างนี้ โอเคไปละนะกลับบ้าน see you.